มองกล้องมา
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ที่บัญชาฟาร์มอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับน้องมะปรางนะคะ ซึ่งเป็นในแบรนด์ของ T8 นะคะ ซึ่งอาจารย์ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่อาจารย์บัญชาเปิดนะคะ ราคาไว้อยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับอาจารย์ดีกว่าว่า แม่น้องมะปรางเนี่ยเขามีพันธุกรรมพ่อแม่อะไรจากไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกับอาจารย์บัญชากันเลยค่ะค่ะอาจารย์
ครับผม
ค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะอาจารย์น้องมะปรางเนี่ยมีพันธุกรรมสายพ่อสายแม่ยังไงคะ
อันนี้ของT8ของเสียต้อมเนาะ
ค่ะ
ก็ พ่อของเขา T802เป็นลูกของสติงเรย์ 10/0
ค่ะ
สายแม่ มัน T05ไม่รู้ลูกตัวไหนผมไม่ได้ดูใบเพชร
อ
นะครับตอืนนี้เขาก็น้องอายุน้องของกล้วยปีหนึ่งเขาเกิด
ม
เดือน5
ค่ะ
เกิดเดือน5 60ก็ วัวเข้า19เดือน
19 เดือนนะคะตัวใหญ่มากเลยนะคะอาจารย์
9เดือน
ดูตัวใหญ่มาก
ตัวนี้ มีอาการมารอบหนึ่งแล้ว
เป็นสัตว์มาได้รอบนึงใช่ไหมคะ
ครับมาแล้วเริ่มมาแล้ว ก็รอจะ
ตอนเราจะผสม
น่าจะเป็นไอจุด
อ๋ออาจารย์เตรียมไว้คือ
<laughs> นะ
น้ำเชื้อของจูดใช่ไหมคะที่เตรียมไว้เป็นน้ำเชื้อแยกเพศเหรอคะ
ครับ เตรียมจุด ใช่ ชุดนี้จะต้องแยกเพศเขาทั้งหมด
จะแยกเพศให้ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะแต่ก็คงจะเป็นสัตว์
ครับผม ครับ
หลังทางน้
น้องกล้วย
องกล้วยใช่ไหมคะก็คงจะผสมทีหลัง
ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมคะตัวนี้ใช่ไหมคะอาจารย์ที่อาจารย์บอกว่าถ้าจับคู่เนี่ยอาจารย์จะเปิดราคาที่49
ใช่
ใช่ไหมคะอ๋ออันนี้คือราคาไม่ทำท้อง
ใช่ ครับ
ราคาไม่ทำท้องหรือจะพูด
ไม่ทำท้องถ้าทำท้องน่าจะถึง <laughs> ใกล้ๆ70เลย
<laughs>
อย่างน้อยๆก็30ขึ้น
ค่ะอ๋อ
34 35เงี้ย
นี่แหละค่ะโอ้โหนะคะนี่นะคะเดี๋ยวเรามาดูในตัวโครงสร้างของน้องมะปรางกันนะคะว่าน้องเขามีโครงสร้างที่ค่อนข้างใหญ่นะคะแค่วัวนะคะ
เพราะว่า สายแม่เขาสายรู้สึกจะเป็นสายวินเชสเตอร์
19 เดือน อ๋อสายวินใช่ไหมคะ
สายพ่อก็เป็นสายเอ็กซเรย์ก็ระดับโลกบวกกันทั้งคู่อยู่ในนี้ อยู่กับมะปรางนี่แหละ
นี่นะคะตัวใหญ่มากนะคะถ้าเทียบกับอาจารย์บัญชาค่ะ ก็สูงอยู่นะอาจารย์เนาะประมาณหลายร้อยกิโลนะตัวใหญ่มากนะคะดูทุกคนหาดูอะไรนะคะ
เขาง่าย ง่าย ยืนพื้นด้วยฟางนี่แหละกินทั้งวัน
<laughs> ดูพื้นด้วยฟางใช่ไหมคะ
ใช่
แต่เขาโตมากเลยนะคะอาจารย์ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่กล้ามเนื้อมาลึงสวยเนาะ
ครับ สายสติงเรย์ก็จะโครงสร้างเขาจะใหญ่
แต่ตอนนี้ถ้าเปิดราคาเดี่ยวนี้ก็เดี๋ยวคุยกับอาจารย์หรืออาจารย์จะเปิดราคาตรงนี้เลยค่ะ
เอาไปประกบคู่ดีกว่า
ประกบคู่ดีกว่าใช่ไหม
ประกบคู่ดีกว่า
<laughs> ประกบคู่ดีกว่าหรือถ้าใครไม่มีล่ะอาจารย์ถ้าเกิดเราสนใจ
ถ้าไม่มีก็ได้อยู่ที่นั่นแหละอยู่ที่ความชอบนั่นแหละคุยกันได้ไม่ได้ยากหรอกนั่นแหละ
ก็คุยโทรกันมาคุยกับอาจารย์อีกที คุยกันได้เนาะอาจารย์เนาะ <laughs> บางคนบอกวิ่งเงินไม่ถึงหรอกเดี๋ยวเราขอแยกเป็นตัวได้ไหมก็แยกได้ใช่ไหมคะ
ผมขายง่ายอยู่แล้ว
ขายง่ายอยู่แล้ว
<laughs> ขายง่ายอยู่แล้วลดได้ด้วยวันนี้
ลดได้ด้วยนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจเนาะในส่วนของน้องมะปรางนะคะซึ่งอย่างที่บอกนะคะว่า เป็นวัวที่มีพันธุกรรมค่อนข้างจะแม่ก็เป็นระดับโลกพ่อก็ระดับโลกเนาะในส่วนตรงนี้น้องมะปรางอายุได้19เดือนแล้วนะคะแล้วก็รอเป็นสัตว์นะคะประมาณ20เดือนหรือ21 เดือนคะอาจารย์
ครับ ก็ เฉลี่ยแล้ววัวพวกนี้กะว่าไม่เกิน2 ปีไม่เกิน24 เดือนน่าจะได้ติดท้องทั้งหมด
ก็คือจะติดท้องตรวจท้องผ่าน
ได้ติดท้องทั้งหมด ครับน่าจะอยู่ประมาณนั้นแหละนะ
นี่นะคะดูความสูง
เพราะว่าความสมบูรณ์เข้ามาแล้วทีนี้ก็ ใช้ยาเสริมช่วยหน่อยก็
ค่ะ
เดี๋ยวการเป็นสัตว์ก็จะชัดเจนขึ้น
ค่ะ เพราะตอนนี้อาจารย์ก็มีตัวผู้ที่คอยเช็คสัตว์อยู่
มีแล้วครับมี
ค่ะเดี๋ยวเพราะว่าที่อาจารย์ที่ farm นะจ๊ะอาจารย์จะใช้ตัวผู้ในการเช็คสัตว์ของวัวตัวเมียใน farm ของอาจารย์เองนะคะเพื่อจะเป็นใช้กึ่งธรรมชาตินะคะและซึ่ง
ครับ
ส่วนหนึ่งอาจารย์ก็ใช้เป็นพวก วิทยาศาสตร์เนาะพวกอะไรนะอาจารย์สารเคมีหรือพวกอะไรนะ ที่จะมากระตุ้นให้เขาเป็นสัตว์อย่างชัดเจนอ่ะ
อ๋อก็ต้องใช้เขาเรียกง่ายๆก็คือใช้ยาบำรุงนั่นแหละฉีด
ใช้ยาบำรุงเนาะ
บำรุงเขาให้เขาสมบูรณ์ให้เขาชัดเจนขึ้น
เข้า ให้เขาไปชัดเจนขึ้นแล้วก็ในส่วนนั้นก็ถ้าเป็นอย่างธรรมชาติอาจารย์ก็จะใช้ตัวผู้นะคะในการเช็คสัตว์ขึ้นมาในตัวนี้เพื่อว่าจะให้การเป็นสัตว์ที่ชัดเจนขึ้นนะคะใช้กึ่งธรรมชาตินี่นะคะก็สวยมากเลยค่ะตัวนี้นะคะน้องมะปรางนะคะมีโครงสร้างที่ใหญ่เดี๋ยวเราจะให้ดูรอบๆกันเลยนะคะว่าน้องมะปรางเขาสวยยังไงอะไรยังไงนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาดูก็ว่าพิจารณาดูว่าควรซื้อไหมอะไรไหมยังไงนะคะ
โอ้โห ตัวนั้น
ก็สอบถามราคามาที่อาจารย์ได้เลยนะคะจะแบ่งหรือจะแพ็คคู่กับฝั่งนู้นน้องกล้วยก็ได้หรือจะเป็นเดี่ยวก็ได้นะคะอาจารย์พูดคุยกันง่ายค่ะต่อรองได้นะคะราคาก็
ได้แบ่งกันได้เลย ได้เลยแบ่งกันได้นั่นแหละ
พูดคุยกันได้นะคะตัวนี้
แต่ถ้าใจก็ <laughs> แพ็คคู่นั่นแหละ
ขอ
<laughs> คือเป็นก้อนเราจะไปจับตัวอื่นมาอีกมันก็จับได้ไง
<laughs>
เพราะว่าช่วงนี้เรียกง่ายๆก็คือถ้ายานมโอ้โห250,000ขึ้นอยู่แล้ว
ค่ะอ๋อ
ถ้าดีกรีระดับประกวดก็3ขึ้นแล้ว3ขึ้นแล้ว ก็ให้แต่พ่อนอกเรื่องง่ายๆก็คือ20ขึ้นตลอดแล้ววัวยานม7
ตัวใหญ่มาก
เดือน8 เดือน ว่าช่วงนี้คนเขาหันมาเล่นเยอะ
นี่นะคะ คนหันมาเลี้ยงเยอะเป็นกระแสวัว brahman ตอนนี้อาจารย์คิดว่ามันเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ช่วงนี้รู้สึกทุกสายงานทุกอาชีพเขาเรียกง่ายๆก็คือ บางทีเหตุการณ์บ้านเมืองมันไม่ค่อยสงบเครียด
เหรอ
ทั้งการงานการเงินละมั้งก็เลย
อ่าเศรษฐกิจเนาะคะอาจารย์เนาะช่วงนี้เศรษฐกิจมันค่อนข้างซบเซาเนาะ
ครับก็เลย บอกโอ้ถ้าหันมาเลี้ยงวัวนี่มันน่าจะ แก้เครียดได้บ้างมั้งแบบนี้
<laughs> ผ่อนคลายนะคะอาจารย์
ใช่
<laughs> สำหรับเคยมีหลายคนนะที่เป็น FC ของช่อง Chatgen farm นะคะพอมาดูคลิปอย่างอาจารย์ที่ลงในส่วนของอาจารย์บัญชาหรือว่าทุกหลายๆ
ครับ
farm ที่ผ่านมานะคะ
ครับ
เป็นแรงหนึ่งนะคะเป็นแรงบันดาลใจแห่งหนึ่งนะคะที่ทำให้คนที่เข้ามาดูเนี่ยอยากเกิดอยากมาเลี้ยงวัวแบบนี้บ้างอยากมาเลี้ยงอยากมาใช้ชีวิตบางคนก็โทรมาถามตลอดนะคะว่า
ใช่
เลี้ยงวัวยังไงเดี๋ยวจะออกมาจากงานมาใช้บั้นปลายชีวิต
นั่นแหละ
เลี้ยงวัวเนี่ยค่ะก็เป็นหนึ่งอีกหนึ่งความสุขนะคะอาจารย์อย่างที่อาจารย์เนี่ย
ก็นั่นแหละถามมาเยอะบางคน ถามแล้วบอกเลี้ยงแล้วจะขายให้ใครถ้าเป็นซื้อวัวผมซื้อเอง ตอนนี้ซื้อตัวผู้ที่เป็นลูกเขามาทั้งหมดเลย
<laughs> อ๋อ
แต่ตัวเมียเขาไม่ขายให้หรอก
เขาไม่ขายหรอก
เพราะว่าราคาประกันเราให้เท่านั้นแต่เขาบอกคนเขาให้เยอะกว่านั้นเยอะกว่าจ้าดีกว่างั้นก็ขายคนอื่นไปแต่ว่าผมประกันเรื่องราคาซื้อกลับคืนทั้งหมดเลย
อืม ค่ะ นี่นะคะ ค่ะไม่ต้องห่วงนะคะ
ไม่ต้องห่วง
ถ้าออก
นี่ตัวผู้ก็ซื้อของเสียมานพจากอุบลมา
ไม่ต้องห่วงถ้าออกจาก farm ของบัญชาฟาร์มเนี่ยอยากบอกเลยว่าเด็ดยอดมาเลยแหละจากหลายๆฟาร์มที่อาจารย์ไปคัดสรรมาเนี่ยค่อนข้างจะคุณภาพเลยใช่ไหมคะอาจารย์ที่เด็ดยอดเข้ามาเลยแหละแล้วมา
ก็อย่างน้อยๆก็พันธุกรรมระดับโลกติดอยู่ในใบเพชรเนี่ยระดับรีนาวไม่ต่ำกว่า3ตัว
เลี้ยงต่อ อื
วัวผมแต่ละตัวนะอย่างตัวนี้น่าจะ4
ม ค่ะ สี่ละ
ตัวนั้นรู้สึกจะ5ด้วย
<laughs>
อย่างตัวนี้เนี่ยไอตัวผู้เนี่ยไอไซโก้เนี่ย
ค่ะ
6ตัว7ตัว
นี่นะคะ นี่นะคะก็คุณยายนะคะ
รีนาวระดับโลกอยู่ในตัวเขา เวลาเขาเอาไปต่อยอดเขาจะได้ไปไว
นี่นะคะ อ๋อ
ไปไว
ก็เป็น ส่วนหนึ่งที่อาจารย์บอกว่าถ้าเราเลือกตัวที่มีพันธุกรรมดีๆใช่ไหมคะ
ครับ
มันก็มีส่วนทำให้ วัวที่จะไปให้กับลูกค้าให้กับคนที่ไปต่อจากเราเนาะ
ครับ
มีส่วนที่ทำเขาไปต่อยอดได้ดีใช่ไหมคะอาจารย์
ต่อยอดได้ดีครับเราเลือกพ่อพันธุ์ใส่เข้าไปมันก็จะโอเคอ่ะ
ค่ะ
อย่างตัวนี้พันธุกรรมเขา
รุ่น
เรียกง่ายๆก็คือสติงเรย์ก็อันดับ15ของโลกใช่ไหมสายวินก็อันดับ6ของโลก
ค่ะ
ตอนเอามาใหม่ๆเรียกว่า ไม่สวย
สวย
จนหมอไทยบอก นี่พ่อผมว่ามันไม่ค่อยสวยนะ
<laughs>
เอ็งดูพันธุกรรมมันก็แล้วกันนะค่อยดูอ่ะพอมาเห็นจริงๆเห็นไหมเขาพัฒนาไปจริงๆ
ค่ะ พอตอนเนี้ยเห็นไหมคะ ถ้าใครเคยดูคลิปน้องมะปรางนะคะในคลิปที่แล้วเนาะย้อนกลับไปดูหลายๆคนอยากดูพัฒนาการของน้องมะปรางเนี่ยกลับไปดูในช่อง Chatgen farm นะคะที่ก่อนหน้านี้ลองไล่ไปดูนะคะในช่อง YouTube นี่แหละเข้าไปดูนะคะว่าน้องมะปรางเขามีพัฒนาการที่ถือว่าก้าวกระโดดเลยนะคะเพราะว่าเขาสวยสวยมากโครงสร้างใหญ่มากนะคะบอกได้เลยว่าตัวนี้สวยมากนะคะแต่ก็ยังไม่ได้เรื่องสีแต่ถ้าเราจะเอามาเพิ่มเติมในเรื่องสีอย่างที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์บัญชาบอกว่าจะเพิ่มใน
ครับท้ายสวย
ของเจ้าจูดใช่ไหมคะพ่อพันธุ์จูดใช่ไหมคะ
ครับ
ที่จะมาเติมเต็มในเรื่องสี ใช่ไหมคะในรุ่นลูกใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่ ก็คือไอ้จุดนี้แม่เขาอันดับหนึ่งของโลกอยากจะเอาอันดับหนึ่งของโลกมาลงในตัวเขาเนี่ยจุดประสงค์
อ๋ออาจจะ อ๋อ
<laughs> ส่วนสีเขาจะเป็นยังไงไม่รู้
อ๋
แต่อยาก
อ
ได้พันธุกรรมระดับหนึ่งของโลกมาอยู่ในตัวเขาเนี่ย
อ๋อ นี่คือสไตล์การ breed ของอาจารย์เนาะ อาจารย์จะมีสไตล์การ breed แบบนี้ที่อยากให้ มีวัวระดับโลกเนี่ย มีสายเลือดที่เป็นพันธุกรรมระดับโลกเนี่ย
ครับ
มาอยู่ในแม่วัวหรือว่าลูกวัวในรุ่นต่อไปเนี่ยของเรานะคะ เพื่อจะ หนึ่งในการง่ายกับการพัฒนาใช่ไหมคะอาจารย์สองในเรื่องราคาถูกไหมคะ
ครับ ใช่ใช่
นี่นะคะก็มีส่วนจากตรงนี้ด้วยนะคะ
เพราะว่ามันเห็นเขาโพสต์อยู่บางตัวนี่สวยอยู่แต่ว่าไม่ติดรีนาวใบเพชรไม่มีสักตัวเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า
ก็ เรื่องง่ายๆก็คือราคาก็ไม่กล้าซื้อสูง
ค่ะเพราะว่า
แต่ถ้ามันติดริมนา มีบวกติดอยู่3 4 5ตัวนี้โอ้อุ่นใจแหละ
อ่า
เพราะว่าเดี๋ยวพัฒนาการของเขานี่จะไปเอง
ค่ะ
ครับ
ด้วยกรรมพันธุ์ด้วยพันธุกรรมใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเวลาครูซื้อวัวครูจะเน้นตัวเนี้ย
อืม
เน้นตัวนี้เพราะว่าเขาต้องมีดีแน่มันถึงอยู่ติดระดับโลก
จะเน้นเรื่องนี้
อย่างตัวนู้นนุ่น YZ รู้สึกจะ
อ๋อ ค่ะ
YZ 244
ค่ะ
สายยายเขา สายยายเขารู้สึกจะ อะไรนะดีออกราต้า500อันดับ 2ของโลก
ค่ะ อื
ผม
ม
หมอพีส่งใบเพชรมาโอ้
เป็นเป็นตัวผู้เป็นตัวผู้เหรอคะ
<laughs> ตัวเมียนี่อยู่ในคอก
อ๋อเป็นตัวเมียโอ้เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะในคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวเรา สำหรับคลิปนี้เนาะ
หมอพีส่งใบเพชรมาให้โอ้
อ๋อส่งมาแล้วเรียบร้อย
เอตัวนี้เหมือนกับผ่านตาเนี่ยเอาไปดูอันดับ2ของโลก
อ๋อ
รุ่นยายเขาเป็นลูกของ
ค่ะ
กราต้า500นี่แหละ
ค่ะ นี่นะคะสำหรับตัวนี้นะคะที่ถ้าใครสนใจเนาะก็สอบถาม มาที่อาจารย์ได้เลยนะคะบัญชาฟาร์มเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ท้ายคลิปนะคะไว้ใต้คลิปเลยนะคะว่าถ้าใครสนใจยังไงก็โทรสอบถามได้เรื่องพันธุกรรมเรื่องราคานะคะก็สามารถสอบถามมาที่นี่ได้เลยโดยผ่านอาจารย์บัญชาเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับน้องมะตูม
นั่นแหละสอบถามคุยกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนั่นแหละ
เนี่ย เดี๋ยว <laughs> ใช่ แล้วก็เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรอาจารย์ทิ้งไว้บางทีก็มีคนสนใจอยากจะถามเรื่องราคาวิธีการเลี้ยงอะไรเงี้ยก็อาจารย์ก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำกับผู้ที่
นั่นแหละ ครับ
สนใจนะคะตรงนี้นะคะสำหรับคลิปนี้สำหรับคลิปน้องมะปรางนะคะก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ